มากกว่าคำว่าหนังสือเพลง The Guitar ไม่ได้มีแค่เนื้อเพลงและคอร์ด Guitar เท่านั้น แต่ยังมีคอลัมน์ที่เป็นประโยชน์และโดนใจผู้อ่านอีกมาก ไม่ว่าจะเป็นคอลัมน์สอนการเล่น Guitar วิธีจับคอร์ด Guitar ให้กับนักดนตรีมือใหม่ รวมถึงข่าวสารในวงการดนตรี การแนะนำศิลปินต่างๆ ทำให้ทุกคนได้รู้จักศิลปินเพิ่มมากขึ้น ในวันที่วงการดนตรีในเมืองไทยยังไม่มีสื่อมากนัก ไม่มีโซเชียลมีเดียหรือ Facebook Fanpage ในปัจจุบัน ศิลปินที่เริ่มสร้างผลงาน ก็ไม่มีช่องทางในการนำพาผลงานของตนเอง ไปสู่ผู้ฟังหรือทำให้เป็นที่รู้จักได้ The Guitar เป็นอีกหนึ่งช่องทางสำคัญที่จะทำให้ผู้คนได้รู้จักกับศิลปินเหล่านั้น ด้วยการช่วยโปรโมท ผลักดัน โอบอุ้ม เสมือนใบเบิกทางให้แก่นักดนตรีในสมัยนั้นได้เปิดตัว เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง รวดเร็ว ผ่านทางสื่อวิทยุ และสื่อสิ่งพิมพ์ของคุณเล็กวงศ์สว่าง แม้แต่การออกรายการทีวีอย่าง IS Show เพราะในสมัยนั้นยังไม่มีค่ายเพลงที่จะมาดูแลจัดการ และประชาสัมพันธ์ให้กับศิลปินอย่างจริงจัง ฉะนั้นนักร้องวงดนตรีมากมายจึงต้องพึ่งหนังสือเล่มนี้ ไม่ว่าจะด้วยการเล่นดนตรี การประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จัก ศิลปินดังระดับตำนานมากมายอาทิ วง The Impossible Royal Spice ชาตรี คีรีบูน Grand X Macintosh คาราบาว และวงดนตรีอีกมาก ได้รับการโปรโมทผ่านหนังสือเล่มนี้มาแล้วทั้งสิ้น The Guitar จึงกลายเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่เป็นศูนย์รวมของนักดนตรี ศิลปิน และนักเพลง หรือผู้ที่รักในการฟังเพลงในสมัยนั้น เป็นตำนานอีกบทหนึ่งที่อยู่คู่กับวงการเพลงไทยมาอย่างยาวนาน 75 ปี Ocean Life ไทยสมุทร present The Legend of the Guitar ฉลองครบรอบ 50 ปี The Guitar กับ 20 ศิลปินดังจาก 3 gen ร่วมแจมบนเวทีเดียวกันแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน 12 ชั่วโมงแห่งความประทับใจกับคอนเสิร์ตที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์รายได้ส่วนหนึ่งมอบให้ศิริราชมูลนิธิร่วมสนับสนุนโดย Ocean Life ไทยสมุทรและเครื่องดื่มตราช้าง